ดาวพฤหัสย้ายแล้วชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เวลาที่ส่งผลนะครับตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 เลยครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือชาวลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้เนี่ยเข้าตำแหน่งช่องความเสียหายครับจะเกิดอะไรขึ้นนะจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ก่อนนะครับสิ่งที่ต้องระวังครับก็คือผู้ใหญ่นั่นเองเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงความรู้ความสามารถหมายถึงการที่เราเนี่ยไปบอกไปสอนคนนะหรือว่าหมายถึงความคิดที่โตกว่าวัยอันควรก็ได้นะครับแบบนั้นทีนี้เวลามันเข้ามาในช่องความเสียหายเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปยังไงดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวที่ดีนะครับดาวที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงมากหรอกนะแต่มันก็มีบ้างนะแปลว่าอย่างนี้ครับให้ระวังเจ้านายระวังผู้ใหญ่ระวังคนที่มีอายุมากกว่าหรือระวังลูกค้าก็ได้นะครับนำพาความเดือดร้อนมาให้คุณคุณอาจจะไม่ได้ทำเองแต่ว่าเขานำพามาหรือเขาเนี่ยมีปัญหามาให้คุณเนี่ยต้องไปแก้ไขนะครับทำให้เกิดความทุกข์ความกังวลใจนะรวมไปถึงเนี่ยคุณเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำดีนะแต่ว่าดันผู้ใหญ่เนี่ยกลับไม่เห็นผลงานของคุณนะก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้อง ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานแล้วเขาไม่เห็นผลงานเนี่ยก็อาจจะต้องไปเตือนไม่ได้เราจะบอกว่าเราไปเตือนผู้ใหญ่กันไม่ได้นะเขาเรียกอะไรไปสะกิดบอกท่านหน่อยนะว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผลงานผมนะครับอันนี้เนี่ยผมทำมาครับผมตั้งใจอะไรเขาเรียกว่าเสนอนำเสนอนะนำเสนอนะไม่ใช่เสนอหน้านะนำเสนอนะแบบนั้นนะครับนะหรือมีผู้ใหญ่เนี่ยมาปรึกษาปัญหาคุณแบบลับๆก็อาจจะแบบเฮ้ยเห็นเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะก็อยากที่จะปรึกษาหน่อยนะมีเรื่องไม่สบายใจนะเราก็ไปให้คำปรึกษากับผู้ใหญ่ก็ว่าได้แบบนั้นนะครับหรือระหว่างคุณกับผู้ใหญ่เนี่ยนะอันนี้ผมไม่รู้นะอาจจะมีการกุมความลับอะไรกันอยู่นะคุณกุมเขาหรือเขากุมคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรืออาจจะกุมมือกันนะนั่งคุยกันนะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับนะในด้านดีนะครับก็คุณเนี่ยอาจจะมีความสามารถพิเศษนะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่รู้นะหรือเรียกว่าเก่งเรื่องยากนั่นเองนะครับแบบนั้นอันนี้ก็คือภาพรวมของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนนะสำคัญต้องรู้ลัคนาราศีให้ถูกต้องด้วยนะครับและในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง2นาฬิกาเนี่ยคือตำแหน่งที่ดาวพฤหัสย้ายมาตรงนี้คุณมีเลขอะไรอยู่ในบาร์โค้ดชีวิตคุณนะครับคุณต้องรู้2อย่างนะที่นี่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเราแบ่งราศีหรือลัคนาราศีจากวันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้นะตามวันเกิดนะไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยมันจะตรงกับคนเพียงแค่ 8% เท่านั้นนะอีก 92% เนี่ยไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่พูดแบบนั้นเลยคุณสังเกตไหมถ้าคุณติดตามช่องของเรามานะครับหรือว่าเพิ่งมาฟังครั้งแรกนะครับก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะคุณจะได้รู้ ความจริงแบบ 100% นะครับว่าการที่จะรู้ลัคนาราศีได้เนี่ยอันดับแรกเนี่ยจะต้องรู้เวลาเกิดของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่าบาร์โค้ดชีวิตของเราในแต่ละช่องเนี่ยเรามีดาวอะไรอยู่เวลาดาวย้ายนะครับเวลาไปฟังเนี่ยก็หรือฟังอยู่เนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อดาวมันย้ายมาช่องนี้นะช่องนี้เนี่ยเรามีเลขอะไรรองรับอยู่นะครับซึ่งก็ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวบอกตอนท้ายว่าอยากจะรู้ทั้งหมดเนี่ยรู้ยังไงแต่ตอนนี้ฟังก่อนว่าเอาเฉพาะช่องนี้ช่องเดียวนะครับถ้ามีเลข0อยู่เนี่ยก็จะเกิด50นะครับ50ก็แปลว่าผู้เก่งเรื่องยากก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปนะครับก็หมายความว่าอะไรครับความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความเสียหายที่ไม่เหมือนทั่วๆไปนะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือมันเกิดขึ้นได้น้อยมากแต่มันก็ดันเกิดอย่างเงี้ยนะคุณก็ไปวางแผนรองรับนะรับมือให้เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลข1อยู่อันนี้ก็จะเป็นคู่51นะครับคู่51ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์หมายความว่าความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยแม้มันจะเสียหายนะแต่ก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหมือนกันนะบางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วตอนแรกบอกมาว่าผู้ใหญ่นำเรื่องเดือดร้อนมาให้ก็คุณเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยเจอผู้ใหญ่แค่คนเดียวป่ะครับคุณก็มีผู้ใหญ่ทั้งหลายคนใช่ไหมครับก็จะมีทั้งคนที่มาเอาเรื่องเดือดร้อนมาแล้วก็มีทั้งคนที่มาช่วยด้วยนะแบบนั้นถ้ามีเลข2อยู่อันนี้ก็จะเป็นคู่52 5225แปลว่าคู่ต้นร้ายปลายดีนะครับก็แปลว่า ความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยถ้าคุณประมาทหรือเลินเล่อหรือไม่รอบคอบเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะนะมีอุปสรรคเยอะเลยนะหรือไปสร้างอุปสรรคให้กับคุณนะแต่ว่าถ้าคุณไปจัดการให้เรียบร้อยนะตั้งสตินะสูดหายใจลึกๆตั้งสติแล้วก็ไปแก้ไขมันตรงนี้เกิดอะไรขึ้นไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเรายังไม่กล่าวโทษนะแต่ว่าเราแก้ไขจากปัจจุบันไปอันนี้ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถ้าคุณมีเลข3อยู่แบบนี้ก็จะเป็นคู่53 53เนี่ยแปลว่าคู่อภิสิทธิ์หมายความว่ามีสิทธิพิเศษได้สิทธิพิเศษมันมีความเสียหายก็จริงแหละแต่ว่าเรามีสิทธิพิเศษหรือว่าเราได้สิทธิพิเศษไว้แต่เราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะหรือว่าแก้มันไปได้นั่นเองนะครับถ้าเป็นเลข4ก็จะเป็นคู่54 54ก็แปลว่าคู่สติปัญญานะแปลว่าอะไรครับความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยความรู้และสติปัญญาของคุณนะครับคุณจะต้องใช้ความรู้สติปัญญานั้นเนี่ยงัดออกมาเนี่ยเขาเรียกว่างัดความสามารถออกมาโชว์นะทำให้มันผ่านไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลข5นะครับก็จะเป็น55 55แปลว่าคู่คุณธรรมหมายความว่ามันผ่านพ้นไปได้ด้วยคุณธรรมความดีที่คุณสะสมมาคราวนี้อยู่ที่คุณแล้วว่าสะสมมามากมาน้อยนะบางคนสะสมมาน้อยบางคนสะสมมามากนะครับก็อาจจะจบเลยนะหมายถึงว่าไม่มีปัญหาแต่บางคนสะสมมาน้อยก็อาจจะไม่จบหรือจบไม่ลงนะอันนี้ก็ต้องมีปัญหาตามมาบ้างนะก็ไปแก้ไขกันนะครับแบบนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเลข6นะครับ6เนี่ยมันเป็นคู่เลขที่มาเจอกับ5ก็จะเป็นคู่56 56แปลว่าคู่สุขสบายนะเข้ามาช่องความเสียหายแบบนี้เนี่ยก็คือไม่มากไงความเสียหายแบบสบายๆรับมือได้นะคือไม่ถึงกับขั้นเลือดตกยางออกหรือว่าลำบากอะไรมากมายนะอันนี้ก็ถือว่าดาวมาช่วยไว้เห็นไหมคือถ้าเรารู้ดาวตัวเราเองนะเราจะรู้ทั้งข้อดีมากๆนะแล้วก็ข้อเสียแล้วก็รวมไปถึง ข้อเขาเรียกอะไรสิ่งที่มันจะลดทอนไปหรือว่าเพิ่มกันเข้าไปนะครับแบบนั้นถ้าเป็นเลข7นะครับจะเป็นคู่57 57เนี่ยแปลว่าคู่ขัดแย้งต่างวัยมาอย่างนี้อันนี้ไม่ดีละอันนี้เขาเรียกว่ากระทืบซ้ำนะเขาเรียกแบบนั้นนะก็คือพูดให้เข้าใจนะครับนะไม่ได้หยาบคายกับใครนะหมายความว่าไงครับ ดาวมันก็บอกอยู่แล้วว่าเข้ามาช่องนี้ผู้ใหญ่อาจจะนำความเสียหายมาให้ทีนี้ไอ้ความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความเสียหายที่มันเกิดมาจากความขัดแย้งระหว่างเรากับผู้ใหญ่ก็ได้นะเพราะ57มันแปลว่าขัดแย้งต่างวัยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราอาจจะทำหรือพูดหรือคิดอะไรเงี้ยแล้วทำให้ผู้ใหญ่ไม่พอใจนะหรือว่าไปมีปัญหาทางด้านความคิดนะแล้วไปเถียงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นเลข8นะครับอันนี้ก็คือคู่58 5885เนี่ยแปลว่าคู่เล่ห์เหลี่ยมนะครับก็หมายความว่าในครั้งนี้เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เราเนี่ยวางกลซ้อนกลแล้วกลมันเล่นงานตัวเองก็ได้นะหรือในอีกด้านหนึ่งนะครับคุณจะผ่านพ้นมันไปได้เนี่ยคุณก็ต้องวางกลซ้อนกลนะเพื่อที่ให้มันผ่านไปได้เหมือนกันก็คือต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเล่ห์เหลี่ยมที่แพรวๆมากในการที่จะจัดการนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือหมายเลข9หมายเลข9เนี่ยก็จะเกิดคู่59นะครับคู่59ก็แปลว่าคู่ปาฏิหาริย์นะครับแปลว่าความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยถ้ามันจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยก็เกิดได้จากการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้แล้วแต่คุณละบางคนชอบปฏิบัติธรรมนะนั่งสมาธิสวดมนต์บางคนชอบให้ทานให้ทำบุญทำกุศลอย่างเงี้ยแล้วแต่ชอบเลยนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าก็ต้องทำเยอะๆนิดนึงนะทำยิ่งเยอะยิ่งดีหรือทำตลอด 4-5 เดือนนี้เลยได้ก็ยิ่งดีนะมันจะได้ไม่มีปัญหาไงใช่ไหมครับคือมีปัญหามานั่งแก้เนี่ยกับป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะถ้าเลือกได้นะผมเลือกป้องกันดีกว่าจริงไหมครับนะผมก็เชื่อว่าคุณผู้ดูคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะเลือกแบบเดียวกันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรู้แล้วเนี่ยเราจะได้ไปป้องกันได้อันนี้ก็คือการเจาะลึกเฉพาะในตำแหน่งที่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายมานะครับเรียกว่าย้ายเข้ามานะแบบนั้นทีนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดแบบที่ผมบอกไปนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับชื่อ LINE ว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะชื่อเหมือนชื่อช่องเราเลยนะครับแต่เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยให้ใส่แค่ @ZINZAE นะครับแค่คำว่าซินแสอย่างเดียวนะสั้นๆจากนั้นเนี่ยก็กดผูกดวงแล้วก็กรอกนะข้อมูลส่วนตัวนะข้อมูลส่วนตัวในที่นี้คือเฉพาะแค่วันเดือนปีเกิดกับเวลาเกิดนะแต่ว่าพวกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนอันนี้ไม่ต้องให้มาเลยนะครับไม่ต้องเอามานะเพราะว่าถ้าไม่ต้องให้แบบนี้เนี่ยคุณจะได้มั่นใจไงว่าไม่มีการเสียเงินหรือไม่มีการไปตัดเงินคุณได้บางคนเนี่ยกังวลนะบอกว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้มันก็หักเงินจากโปรมือถือหรือเปล่าหรือหักเงินจากบัตรเติมเงินที่เติมไว้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีนะครับเราไม่ได้เป็นบริษัทโอเปอเรเตอร์นะไม่ว่าจะเป็นค่ายสีเขียวค่ายสีฟ้าหรือว่าค่ายสีแดงนะเราเป็นโปรแกรมหรือว่าเป็น LINE แอดของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตัดเงินคุณไม่ได้นะครับคุณเล่น Facebook เนี่ยยังน่ากลัวกว่านะบางคนใส่หมดเลยนะชื่ออะไรทำงานที่ไหนเรียนจบอะไรมาชอบอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook ยังเยอะกว่าอีกนะคุณยังไม่กลัวเขาตัดเงินเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เปิดมาแล้วก็ใช้คนใช้มามากกว่า 77,000 คนแล้วนะจะ 80,000 แล้วนะใครมาดูย้อนหลังเนี่ยคลิปนี้เนี่ยอาจจะเชยไปแล้วตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็น100,000 150,000 200,000 ไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะฟรีใส่แค่เพียงโค้ดซินแสหรือว่าโค้ดเชิญนะครับ4 5 แล้วก็6นะครับใส่โค้ด456นะแล้วก็จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30 วันเลยครับถ้าคุณชอบเรื่องของดวงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปแจ้งเตือนในครั้งต่อไปครับ